เพลงเก่า เล่าสิ อยากรู้ไหมคะ ว่ามีเพลงดังเพลงไหนในยุคก่อนบ้าง ที่ถูกนำมาร้องใหม่ จนดังอย่างฉุดไม่อยู่ จะมีเพลงไหนบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ สุจีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับรายการเพลงเก่าเล่าซิกับดิฉัน นายวรดมประทิต นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ ชั้นปีที่สี่ เรียกสั้นๆซาสีก็ได้นะคะ หรือหลายๆคนนะคะ อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว ผ่านทางรายการ The Voice สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนเหม่อมองจนเธอลับห่างไกล ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเนื้อเพลงนี้กันไหมคะ ท่านผู้ฟังรู้ไหมคะว่า เพลงบางเพลง แม้เนื้อเพลงประโยคเดียว ก็ทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์นั้นได้ และทำให้เราจดจำความรู้สึก ที่ชีวิตของเราต้องพบเจอกับสถานการณ์เดียวกันกับในเพลง ทำให้อาจมีน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาในเพลงนี้กันค่ะ ซึ่งเพลงนี้ซาซีบอกเลยนะคะ ว่าเป็นเพลงเก่าที่ซาซีรักมากๆ และอยากจะหยิบนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะคะ ซาซีขอถามท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังเคยฟังเพลงเก่าๆกันบ้างไหมคะ เพลงที่ท่านคุ้นหู เพลงที่ท่านคิดถึง หรือแม้แต่เพลงที่ทุกท่านไม่เคยฟังกันมาก่อน แต่พอได้ยินกลับเพราะจับใจ จนต้องรีบหาชื่อเพลงกันเลยทีเดียวค่ะ เพลงที่ทุกท่านอาจลืมเลือน หายไปตามกาลเวลา วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเพลงที่ซาสีเชื่อว่า เพลงนี้ทุกท่านต้องรู้จักและอยู่ในใจของใครหลายคน เพลงนี้นะคะ ทุกท่านอาจจะนึกชื่อเพลงไม่ออก แต่คงจะเคยได้ยินบ่อยๆ เป็นเพลงที่ถูกนำมาร้อง cover จนดังข้ามคืน ทำให้เพลงนี้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง หลังเวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี เรื่องราวจะเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน มาค่ะ ซาสีจะเล่าให้ฟัง และเพลงที่จะมาเล่าซิในวันนี้ซาสีบอกเลยนะคะว่าเป็นเพลงเก่าระดับตำนานคลาสสิกเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือเพลง ช้ำคือเรานั่นเองค่ะ เพลงช้ำคือเรานะคะ ศิลปินคือคุณนิตยาบุญสูงเนิน อดีตนักร้องศิลปินหญิงไทยล้านตลับ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะท่านผู้ฟัง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าศิลปินหญิงไทยล้านตลับในยุคนั้น มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่ความเจ๋งอยู่ตรงที่เทคโนโลยีและสื่อโซเชียลในสมัยนั้น ยังไม่ทันสมัยเท่ากับปัจจุบัน แต่ยังขายได้ถึงล้านตลับ นั่นแสดงให้เห็นว่าคุณนิตยาบุญสูงเนินต้องดังและเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคนั้นจริงไหมคะท่านผู้ฟัง และคุณนิตยาบุญสูงเนิน เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา มีผลงานเพลงดังมากมาย จากค่ายเพลงโปรมีเดียมาร์ททั้งเพลงเจ็บนิดเดียว บุพเพสันนิวาส และเพลงช้ำคือเรา เพลงเก่าเล่าซิของเราในวันนี้ค่ะ ทำไมเพลงช้ำคือเราถึงกลับมานิยมอีกครั้งได้ล่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงกำลังสงสัยอยู่สินะคะ มาค่ะ ซาสีจะเล่าให้ฟัง เพลงนี้นะคะ โด่งดังอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เอ็ม วี นำแสดงโดยนางเอกที่ดังมากๆในยุคนั้น คือคุณแก้วกวินนาสุวรรณประทีป โอ้โห ท่านผู้ฟังคะ นางเอกชื่อดังในยุคนั้นอย่างคุณแก้วกวินนา ถ้าลองเปรียบเทียบความดัง ดิฉันว่าก็คงเทียบเท่ากับแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อของเราเลยล่ะค่ะ ขนลุกค่ะ ขนลุก และท่อนกีตาร์โซโล่นะคะ ก็ได้มือกีตาร์ที่นับว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยในยุคนั้น คือคุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ต้องบอกเลยนะคะ ว่าในยุคนั้นเนี่ย คุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม โด่งดังเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นศิลปินกีตาร์มือทองที่ศิลปินและนักร้องต่างยกย่องและชื่นชม และอยากที่จะร่วมงานด้วย โดยคุณแมวจิรศักดิ์ตั้งใจเรียบเรียงท่อนโซโล่ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ รวมถึงผู้แต่งเพลงนี้ คือคุณจิรศักดิ์ธรรมประสาท นักแต่งเพลงมากประสบการณ์ ชื่อดังสุดๆในยุคนั้น ยิ่งทวีคูณเพิ่มความบาดลึกของเนื้อหาเพลงเข้าไปอีกค่ะ ซาสีไม่แปลกใจเลยค่ะท่านผู้ฟัง ที่เพลงนี้จะโด่งดังเป็นอย่างมากในยุคนั้น เพราะแต่ละศิลปิน นักร้อง นักแต่งเพลง นักแสดง เขาช่วยกันรังสรรค์ และเรียบเรียงเพลงนี้ออกมาอย่างประณีตละเอียดอ่อน เพื่อความจับใจ ความประทับใจของผู้ฟัง และเพลงนี้นะคะ ถูกนำมาร้องใหม่ หลังจากห่างหายไปจากคนฟังกว่า ยี่สิบ ปี โดยผู้ที่นำมาร้องใหม่ คือนายธันวาบุญสูงเนิน หรือคุณเดอะทอยของเรานั่นเองโดยคุณเดอะทอยร้องเพียงท่อนฮุกของเพลงเท่านั้น ก็ทำให้หลายคนชื่นชอบ และหยิบเพลงของคุณนิตยาบุญสูงเนินกลับมาฟังอีกครั้ง และผู้คนก็เริ่มรู้จักชื่อของคุณนิตยาบุญสูงเนินมากขึ้น ซึ่งความพิเศษไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เพราะคุณเดอะทอยก็คือลูกชายของคุณนิตยาบุญสูงเนินนั่นเอง แถมยังเป็นหลานของคุณเจนเจนบุญสูงเนินอีกด้วยแหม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  ลูกชายนำเพลงของคุณแม่มาร้องทั้งที ช่างน่ารักน่าประทับใจอะไรขนาดนี้คะท่านผู้ฟัง ภูมิใจแทนคุณแม่จริงๆเลยนะคะเนี่ย และในเวลาต่อมาไม่กี่สัปดาห์ วงสมอารมณ์ได้หยิบนำเพลงช้ำคือเรามาร้อง ต้องบอกเลยค่ะ ว่าเพลงเพราะมากๆเลย ซาสีได้มีโอกาสเข้าไปฟังแล้วนะคะ เพราะเสนาะหูจริงๆค่ะ นักร้องนำคือคุณพิมพ์ The Voice สองพันสิบแปด นักร้องสาวเสียงหวานแหบบาดลึก เจ้าของสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้ ได้ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาจนดังข้ามคืน คนแชร์กันถล่มทลาย และด้วยพลังการแชร์ของเด็กรุ่นใหม่ จึงเกิดเป็นเพลงไวรัล และเป็นจุดเริ่มต้นของมหกรรมการโคเวอร์ เพลงช้ำคือเราของศิลปิน นักร้องอีกหลายๆคนจากค่ายเพลงต่างๆ อย่างโบกี้ไลออน คุณทอมอิสลา คุณน้ำชาชีรณัฐ และถูกนำไปร้องในรายการ The Masked Singer โดยคุณอ๊อฟปองศักดิ์ หรือที่รู้จักกันในรายการคือ หน้ากากปลาคาร์ฟ ซึ่งไม่ว่าใครจะนำมาร้อง เพลงช้ำคือเราก็จะเพราะแตกต่างกันออกไป แต่ยังคงความช้ำเศร้าบาดลึกของเนื้อหา เพลงช้ำคือเราเป็นเพลงเพราะโดยถ้อยคำที่สวยงาม เนื้อหาในเพลงบวกกับท่วงทำนองเพลงที่มีสื่อถึงอารมณ์ของคนช้ำรัก ฟังแล้วมันช่างอินสุดๆจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ นับว่าเป็นเพลงที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบ และมีเสน่ห์มากๆอีกหนึ่งเพลงจริงๆค่ะ เพลงเก่าก็เพราะมากๆอยู่แล้ว พอสมอารมณ์นำมาร้องใหม่ ก็ยังคงดีงามความเพราะและยังร่วมสมัยอีกด้วยค่ะ เพลงนี้นะคะ ใครที่นำมาร้องเนี่ยก็จะเหมือนดึงเอกลักษณ์ในเสียงออกมาได้เป็นอย่างดี จนสะกดคนฟังได้อย่างน่าประหลาดใจ และได้ใจเด็กรุ่นใหม่ไปเต็มๆ และกระแสความดังนะคะ ไม่ได้หยุดอยู่ที่ประเทศไทยของเรา เพลงช้ำคือเรานะคะ ยังมีชาวต่างชาตินำไป cover อีกหลากหลายเวอร์ชันเลยค่ะ มีทั้งเวอร์ชันภาษาจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ลาว และเขมร ในปัจจุบันนะคะ เพลงช้ำคือเราเวอร์ชันของสมอารมณ์นะคะ มียอดวิวถึง สามร้อย กว่าล้านวิวแล้วด้วย มีคนถูกใจใต้คลิปถึง หนึ่ง ล้านคน นับว่าเป็นยอดที่สูงมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะ สามารถหาฟังกันได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อช่องปลั๊กเปียโน เพลงช้ำคือเรา cover by สมอารมณ์ค่ะ โอ้โห ท่านผู้ฟัง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวของบทเพลงช้ำคือเรา เป็นเพลงที่ไพเราะ และมี story เรื่องราวที่น่าสนใจสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ฟัง ซาสีว่าเพลงช้ำคือเราเพลงนี้นะคะ ไม่ได้ดังเพราะดวงหรือโชคแต่อย่างใดค่ะ ทุกอย่างลงตัวและถูกสร้างมาอย่างประณีตและละเอียด ทั้งศิลปิน ดนตรี นักร้อง ทำนองต่างๆ คือทุกอย่างมันลงตัวมากๆเลยค่ะท่านผู้ฟัง กอบโกยยอดขายถล่มทลาย การันตีด้วยยอดขายล้านตลับกันเลยค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ เป็นเพลงดังที่เดินทางข้ามเวลาจากรุ่นสู่รุ่น ท่านผู้ฟังไม่ควรพลาดที่จะไปหาฟังกันนะคะ รับรองเลยค่ะว่าทุกท่านต้องแอบเซฟเก็บไว้ เป็นอีกหนึ่งเพลงโปรดของทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมแนะนำเพลงเก่าที่น่าสนใจ ที่อยากจะให้ซาสีนำมาเล่าบอกต่อให้ท่านผู้ฟังท่านอื่นได้ฟังกันบ้าง สามารถส่งรายละเอียดมาได้ที่แฟนเพจข่าวประชาสัมพันธ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์มรปสค่ะ อย่าให้เพลงเก่าในวันวานอวสานไปจากใจคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ทุกคนฟังเพลงเก่ากันนะคะ สัปดาห์หน้ามารอรุ้นกันค่ะว่า เพลงไหนอีกจะเป็นเพลงที่ดังข้ามเวลาอย่างแท้จริงสำหรับวันนี้เวลาของรายการเพลงเก่าเล่าซิของซาซีหมดลงแล้วค่ะซาซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ